Hello. What is that sound? ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เสียงอะไรคะ Hello. เฮ้ย มันมาจากในเนี้ย
และนั่นเองก็เป็นครั้งแรกที่เอลล่าได้ลงไปในโลกใต้ท้องทะเล สวัสดีครับทุกคน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าเอลล่า เอลล่าเนี่ยนะครับเป็นที่รักใคร่ของทุกคนในครอบครัว แถมเธอเนี่ยยังเป็นที่รักใคร่ของเหล่าสัตว์น้ำใต้โลกท้องทะเลอีกด้วยนะ เอาละครับทุกคนอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร <laughs> ขอบคุณมากครับ เรื่องราวมันก็มีอยู่ว่าในฤดูร้อนปีหนึ่งนั้นเนี่ยพ่อของเอลล่าได้พาเอลล่าไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ใต้โลกท้องทะเล มาเร็วลูก เดี๋ยวพ่อจะพาไปดูปลาสวยๆนะ
จริงเหรอคะคุณพ่อ ปลาตัวนั้นเขาเรียกว่าปลาอะไรอะคะ
<laughs> เขาเรียกว่าปลาฉลามลูก
เหรอคะคุณพ่อ แล้วตัวนั้นนะคะที่มันบินได้ด้วยอะคะ
เขาเรียกว่าปลากระเบนลูก ในระหว่างที่เอลล่ากำลังเพลิดเพลินไปกับการชมปลาอยู่นั้น ทันใดนั้นเอง เอลล่าก็ได้มองเห็นแสงสีทอง พร้อมกับเสียงแปลกๆที่เล็ดลอดออกมา เอลล่าอยากรู้ว่าเสียงนั้นคือเสียงอะไร เธอจึงวิ่งเข้าไปหามันใกล้ๆ เอาเสียงแมว เอลล่าจึงวิ่งเข้าไปหามันใกล้ๆอีก และนั่นเองก็เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยใต้โลกท้องทะเล The Ocean Fantasy
อัศจรรย์ที่ได้มาถ้าไม่เห็นก็คงไม่เชื่อ ว่าฉันมาอยู่ตรงนี้เข้ามาได้ยังไงเนี่ยใต้ท้องทะเล ที่แห่งนี้สวยงามอยากจะหาคำบรรยายดังเมืองในเทพนิยายมีอยู่จริง ต่างกับที่ที่ฉันมาที่วุ่นวายแสนน่าเบื่อ อากาศร้อนมีทั้งความคิดคนล้วนคิดหาแต่ผลประโยชน์ แต่ที่นี้ไม่วุ่นวายเย็นสบายแสนสนุกกับเพื่อนฝูงอีกมากมายว่ายน้ำเล่นกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้ยฟิลิปนายทำอะไรของนายเนี่ยสแน็คเจ็บนะเนี่ย
อุ้ย อุ้ยฟิลิปไม่ได้ตั้งใจฟิลิปกำลังซ้อมท่าใหม่ของพวกมนุษย์ไงหนึ่งสองสามสี่
โอ้ เหรอ โอ้ยฟิลิปหยุดก่อนเลยสแน็คเวียนหัวมากเลยสแน็คอยากได้ยาดม
เอา
ยาดมยาดม
ทำไม
นี่มันไม่ใช่ยาดม
สนาฟิลิปโมนาทำสปาเกตตี้มาฝากเอล่าล่ะ ลองชิมให้ดูหน่อยสิว่าอร่อยไหม
ฟิลิปนายชิมก่อนสิ
โอ้ยนายก่อนดีกว่า
ไม่เอา
นายนั่นแหละ
นายก่อนเลย
ไม่เอา เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ชีส
โอ้โหโมนาสปาเกตตี้ของโมนานะแค่ใส่แพลงก์ตอนลงไปนิ เดียวก็จะอร่อยที่สุดในโลกเลยนะ
จริงวะเนี่ย
จริง
ขอบคุณมากนะ
นี่เรามาซ้อมเต้นรำในงานเลี้ยงต้อนรับเอลล่ากันดีกว่า
ดีมาก I feel good
มา
I know that I would.
โอ้ยหยุด แยกกันซ้อมเถอะ
อ๋อเหรอ โมนาเต้นรำกันไหม
ลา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 
โมนาเต้นรำกันเถอะ โมนาเต้นรำกัน
โอ้โห โอ้ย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 ไปเลยใจเย็นไปเลยไปเลย
แยกกันซ้อมก็ได้โถยังไม่ยุ่ง
โอ้ยไปเลยขอโทษ
ยามสุดประทับใจ ยังไม่มีที่ใดมาเปรียบเหมือนคอยได้แต่ย้ำเตือนว่านี่คือเรื่องจริงไม่ใช่ความฝัน ดู และฝูงปลา ลอยว่ายกันไปมาช่างงดงาม
เอ๊ะนั่นปลาดาว
นั่นแมงกะพรุนต่างร่วมจูงมือกันเข้ามา เต้นรำอยู่ในฝูงปลาหมุนตัวปลิวไปมากับแมงกะพรุน ปลาดาวช่างดูร่าเริงอดยิ้มเมื่อได้เจอเธอเต้นรำน่ารักจัง เสียงจู พบเธอต้องคงได้ไว้ตามเต้นรำกันมาท่วงทำนองสอดคล้องไปตามบทเพลง สวยงามและงดงามยิ่งกว่าฝัน แม้หากใครได้ลองสัมผัส จะไม่มีลืมเลือนจากความทรงจำดีใจ ที่ได้มาจะนำพาความสวยงามกลับไป บอกทุกคนถึงเรื่องราวที่ฉันได้มา The Ocean Fantasy
นี่นี่นี่พวกนายรู้ไหมฉันนี่นะเฮ้ย นี่นะฉันจะเอาโทรศัพท์รูปเปลือกหอยเนี่ยให้กับเอลล่าเผื่อเอลล่าไปยังโลกมนุษย์โอ้ย ฉันจะได้โทรหาเขาได้ไง
เฮ้ยตายแล้วคุณนะฟิลิปเราต้องรีบไปกันแหละฝูงปลากำลังจะปิดทางเข้าออกระหว่างโลกมนุษย์และใต้ท้องทะเลแล้ว
อ้าว
เฮ้ยเราไปกันดีกว่าเร็ว
จริงเหรอ ไป
เรื่องราวความสุขใจระหว่างโลกใต้ท้องทะเลกับเอลล่าเนี่ยเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะแต่ที่สำคัญเนี่ยทุกคนต้องจำไว้ว่าพวกเราเนี่ยมีอยู่จริงเอาล่ะเด็กๆทุกคนลองหลับตาดูสิครับหลับตาเร็ว หลับตาก่อน Imagination will take you everywhere.
มฝัน ที่มีในโลกความจริง เมื่อได้ลองสัมผัส ก็จะได้รู้มีอยู่จริง สวยงดงามเหลือเกินโยชิแฟนตาซี สุขเมื่อได้เห็นท้องทะเล โยชิแฟนตาซี
อันนี้ก็มีถังแก๊ส จบ